และจำเป็นจะต้องมีห้องพระในการทำงานด้วยเหรอเขาจะไปทำอะไรอ่ะ
ทุกที่มีห้องพระ
การทำจิตใจให้สงบหรือว่ายังไง
บริษัทนี้เขาอาจจะแบบว่าอยากจะให้แบบว่าพนักงานเนี่ยได้มาแบบทำจิตใจให้สงบโดยการมานั่งสมาธิก็ได้พี่ว่าน่าจะเป็นแบบนั้นดีไซเนอร์เขาก็เลยบอกว่าใช่การทำงานรูปแบบ
อืม อ่า
Open Workspace แบบเนี้ยมันอาจจะต้องใช้ความสงบอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยแบบว่าทำห้องพระขึ้นมาให้พนักงานเนี่ยไปนั่งสมาธิกัน
อื ม แต่คือเก๋นะว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะหนูเห็นบริษัทส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะมีห้องพักไว้อยู่แล้วแหละเขาน่าจะเป็น
เออ นำ
feel ว่าศาสนาเนี่ยเออก็ต้องแบบต้องใช้
เออ เออ
เออ
คือพี่ว่าดีไซเนอร์เนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะไม่จะเป็นพื้นที่แบบ Open Workspace ห้องพระหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูมองว่าเขาคำนึงถึงพนักงานแล้วก็คำนึงถึงคนในบริษัททั้งหมด่อืม
ใช ใช่เขาไม่ได้คำนึงถึงความสวยงามอย่างเดียวแต่เขาคำนึงถึงการใช้งานจริงของพนักงานด้วย
อืม